สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ้านสวนคุณกรณ์ สวนเกษตรผสมผสานปลูกด้วยใจไร้สารพิษใกล้ชิดธรรมชาติครับ ในวันนี้นะครับผมจะพามารู้จักกับพืชชนิดหนึ่งครับ เป็นสมุนไพรที่คนไทยรู้จักกันเป็นอย่างดี แล้วก็ได้รับความนิยมขึ้นชื่อในเรื่องของสรรพคุณทางยาในด้านการถอนพิษต่างๆครับ สมุนไพรชนิดนี้มีชื่อว่า รางจืดครับ รางจืดเป็นชื่อของพืชสมุนไพรประเภทไม้เลื้อยหรือไม้เถาในวงเหงือกปลาหมอ มีลักษณะเนื้อแข็ง เลื้อยพาดพันไปตามต้นไม้ เถาจะมีลักษณะเป็นข้อปล้องกลม มีสีเขียวสดหรือสีเขียวเข้ม ดอกจะเป็นสีม่วงอ่อนๆหรือสีคราม ออกดอกเป็นช่อห้อยลงตามซอกใบ รางจืดได้รับการขนานนามว่าเป็นราชาแห่งการถอนพิษ มีสรรพคุณทางยาในด้านการถอนพิษต่างๆ หรือใช้เป็นยาพอกบาดแผล น้ำร้อนลวก ไฟไหม้ รวมถึงใช้เป็นยารับประทาน เป็นยาแก้ร้อนในกระหายน้ำ รางจืดมีชื่อพื้นเมืองอื่นๆได้แก่ กำลังช้างเผือก เครือเขาเขียว ขอบชะนาง ยาเขียว คาย ราง เย็น ดุเหว่าวทิศพุทธ น้ำนอง ย่ำแย้ แอดแอ เป็นต้น ลักษณะทางพฤกษศาสตร์ เป็นไม้เลื้อยหรือไม้เถา มีลักษณะเนื้อแข็ง ลำต้นหรือเถานั้นจะกลมเป็นปล้อง มีสีเขียวสดหรือสีเขียวเข้ม ใบจะเป็นลักษณะเป็นใบเดี่ยว ลักษณะใบเป็นรูปหัวใจ ตรงโคนใบจะเว้าปลายใบจะเรียวแหลม กว้าง สี่ถึงเจ็ด เซนติเมตร ยาว แปดถึงสิบสี่ เซนติเมตร ส่วนดอกจะมีสีม่วงอมฟ้า ใบประดับ สีเขียวประสีน้ำตาลแดง ออกเป็นช่อ ห้อยลงตามซอกใบ การปลูกเลี้ยง นิยมใช้เถาในการปักชำ ในการชำเถา ให้เลือกเถาแก่มาตัดเป็นท่อน ยาวประมาณ หกถึงแปด นิ้วให้มีตาติดอยู่ สองถึงสาม ตา ถ้าชำเถาในฤดูฝนจะออกรากได้เร็วกว่า สรรพคุณ รากและใบ รับประทานเป็นยาแก้ร้อนในกระหายน้ำ ใบและรากใช้ปรุงเป็นยาถอนพิษไข้ ยาพอกบาดแผล ใช้สำหรับถอนพิษยาฆ่าแมลง สำหรับผู้ป่วยที่ดื่มยาฆ่าแมลงเข้าไป เป็นการบรรเทาอาการก่อนถึงโรงพยาบาล แก้พิษแอลกอฮอล์ บรรเทาอาการเมาค้าง บรรเทาอาการผื่นแพ้ ชาวกะเหรี่ยง ตัดลำต้นเป็นชิ้นเล็กพกติดตัว เชื่อว่าป้องกันงูได้ สิบ ประโยชน์ดีๆของรางจืด หนึ่ง แก้ร้อนในกระหายน้ำ สอง ถอนพิษไข้ ลดไข้ สาม พอกบาดแผล ทำให้บาดแผลหายไวขึ้น โดยเฉพาะแผลไฟไหม้ น้ำร้อนลวก สี่ ลดพิษไข้จากการบริโภคสารพิษเข้าไปได้ เช่น ยาฆ่าแมลง ยาฆ่าหญ้า ยาเบื่อ ห้า ลดพิษจากสัตว์มีพิษ เช่น แมงดาทะเล ปลาปักเป้า หก บรรเทาอาการผื่นแพ้ต่างๆ เจ็ด ช่วยลดและเลิกการใช้สารเสพติดได้ เพราะมีฤทธิ์ต่อระบบประสาท คล้ายสารเสพติดบางชนิด ใช้ควบคู่ไปกับการรักษาผู้ป่วยที่ต้องการเลิกสารเสพติดได้ แปด แก้อาการเมาค้าง แก้ถอนพิษจากแอลกอฮอล์ จากการดื่มมากเกินไป เก้า ช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือด ควบคุมเบาหวาน และความดันโลหิตได้ดี สิบ มีสารต้านอนุมูลอิสระ ช่วยต่อต้านมะเร็ง ข้อควรระวังในการทานรางจืด ถึงแม้สรรพคุณจะดีขนาดนี้ แต่ทางสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา หรือ อย ประกาศว่าไม่อนุญาตให้ใช้รางจืดเป็นอาหารหรือส่วนประกอบในอาหาร รวมทั้งเครื่องดื่ม เพราะ อย ระบุว่ามีงานวิจัยบางชิ้นพบว่าหากกินเป็นเวลานานอาจทำให้ระบบเลือด ตับ ไตทำงานผิดปกติได้ หากอยากทานรางจืดให้ได้ประโยชน์ตามที่ต้องการ ไร้อาการข้างเคียง ไม่ควรกินในปริมาณความเข้มข้นสูงเกินไป และไม่ควรทานติดต่อกันนานจนเกินไป หรือควรทานสลับหมุนเวียนไปกับอาหาร หรือชาสมุนไพรประเภทอื่น เพื่อให้ได้สารอาหารที่มีประโยชน์หลากหลายมากยิ่งขึ้นครับ และนี่ก็คือประโยชน์ดีๆจากรางจืด หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์สำหรับผู้ที่สนใจนะครับ ฝากติดตามข้อมูลข่าวสารของเราได้นะครับ ในช่อง YouTube ของเราครับ บ้านสวนคุณกรณ์ หรือจะเป็นทางเพจบ้านสวนคุณกรณ์นะครับ ยังมีคลิปแล้วก็ความรู้ที่น่าสนใจอื่นๆอีกมากมายเลยครับ รวมไปถึงสามารถสนับสนุนสินค้าของเราได้นะครับ ในช่องทางของ Lazada ค้นหาร้านที่มีชื่อว่าบ้านสวนคุณกรณ์ได้เลยครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม ขอให้ทุกท่านมีความสุข สวัสดีครับ